สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ลาวพัฒนานะครับวันนี้มาพบ กับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม หกสิบแปดนะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ผ่านมา ผลรางวัลลงไปที่สามหก หกแปดสี่ห้านะครับ ก็ เช่นเดิมครับจับคู่ไม่เข้านะครับนะสูตรนี้มาด้วยกันอีกแล้วครับ วันที่ผ่านมาออก จับคู่เป็นหนึ่งหกนะครับวันนี้จับคู่ไปที่หกแปด ลองดูครับ วันนี้จะมาสามตัวเลยหรือเปล่าครับสูตรนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับนะเลขเด่นแล้วก็มาทั้งหกทั้งแปดนะครับจับคู่กันมานะครับ หกสามก็ไปออกข้างหน้านะครับ ก็ได้แค่ใกล้เคียงประมาณนี้นะครับ แล้วก็แต้มนะครับยังเดินดีอยู่นะครับ มาที่แต้มเก้านะครับสี่ห้านะครับแต้มเก้า มาลุยกันต่อนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับสิ้นเดือนของ เดือนนี้นะครับเดือนมีนานะครับ ก็ ให้ดูสูตรนะครับนะรอบนี้ ก็นำสูตร ที่เดินดีนะครับนะมารวมชุดกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับนะสี่สูตรสี่ตัวฝั่งนี้นะครับ นะครับตั้งแต่ สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับนะ ก็เดินมาตลอดนะครับ โทษทีนะครับวันนี้ ให้ตัวเลขช้านะครับเนื่องจากว่ามีปัญหาปรินเตอร์นะครับนะดูนิ้วมือยังดำหมึกอยู่เลยครับนะติดหมึกนะครับ คือปริ้นเพลินครับหมึกสีดำหมดนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ในการล้างหัว print test นะครับ ก็ดูส่วนนี้ครับสี่ตัวนะครับเดินดีนะครับยาวมาถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับ ก็มาสามตัวเลยนะครับเพียงแต่ไม่ได้จับ ในกลุ่มกันมานะครับผลรางวัลออก หกแปดสี่ห้านะครับ ก็มาสามตัวนะครับตัวนี้ มีนาคมนะครับสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับวันนี้นะครับ ก็ยังได้เลขกลุ่มเดิมนะครับนะห้าหกเจ็ดแปดนะครับ แอดว่าเลขก็จะมา น่าจะติดอยู่ในเลขตัวเดิมอยู่นะครับน่าจะต้องมีให้เห็นอยู่นะครับนี่ครับสี่ตัวนี้นะครับ หรือมันอาจจะหกตัวเนี่ยนะครับ มันจะมีติดนะครับห้าหกเจ็ดแปดนะครับ สูตรนี้ก็ เดินใช้ได้นะครับ เมื่อที่ผ่านมามาสองตัวเลยครับสี่ห้าจะพูดกันมา สูตรที่สามหกแปดนะครับจะพูดกันมาเช่นเดิมนะครับ ไม่แบ่งใครเลยนะครับสองสูตรนี้นะครับ แล้วเลขสี่ตัวเรานะครับ ก็มี สะดุดบ้างนะครับแล้วก็ เดินมานะครับช่วงหลังเริ่มเดินมาแล้วนะครับ เมื่อที่ผ่านมาก็มาสองตัวครับแปดกับสี่นะครับ แปดกับสี่ไม่ได้จับคู่กันมานะครับ วันนี้ได้เก้าหนึ่งสองห้า ถ้าเอาตัวชนนะครับ แม้ว่าชน ห้าเยอะสุดนะครับนะทุกสูตรนะครับห้า ห้า ห้า และก็ห้านะครับ รองมาก็น่าจะเป็นเลข นี่นะครับเจ็ดกับแปดเนี่ยนะครับ นะเจ็ด แปด ที่ว่า น่าได้ลุ้นที่เลขห้านะครับสูตรนี้นะครับนะ สี่สูตรนี้นะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็ นี่นะครับ ที่รวมเป็นตัวเลข สองตัวมาตัวนะครับนะ ไปนะครับนะสองตัวมาตัวนะครับก็เดิน มีสะดุดบ้างแต่ช่วงหลังเดินดีนะครับนะ เดินยาวเลยนะครับ มางวดที่ผ่านมานะครับที่แอดบอกว่าใครชอบห้าท่านใดชอบห้านะครับ ก็ลองจับห้าดูนะครับ แต่มันก็ไม่ได้จับคู่กับกลุ่มนี้นะครับ เพื่อนกลุ่มนี้มันมาด้วยกันนะครับแอดมาจับคู่นี้นะครับศูนย์ สาม เจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมา กับหก หนึ่ง แปดเนี่ยนะครับ ไปคนละทางเลยครับ สูตรนี้หลุดนะครับ จริงสูตรนี้เข้านะครับ ชนหก สูตรมาก็ถ้าเอาสูตร นี้มาชนกันนะครับจะเป็นหก แปดนะครับ วันนี้ก็สูตรนี้นะครับยังเดินดีอยู่ ก็คิดว่า น่าจะใช้อยู่นะครับแต่แอดชอบ ไปที่กลุ่มนี้นะครับกลุ่มเดิมที่เราเคย เราเคยเป็นตัวหลักเราไว้นะครับนะ สถิติ เดินมาค่อนข้างดีครับนะยาวมานะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับที่หลุดนะครับนะครับ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หลุดแล้วก็ยาวเลยนะครับ มีหลุดวันที่สิบสี่นะครับนะไม่ได้ นี่ให้นะครับนะ ก็มีหลุดนะครับ หลุดวันที่สิบสี่มีนาคมนะครับแล้วก็ยาวนะครับ วันนี้ก็มีห้าอีกเช่นเดิมนะครับ สูตรสองตัวมาตัวนะครับ รอบนี้ก็ห้ากับเจ็ดนะครับ จะเห็นว่ามันชนกันที่ห้านะครับห้า ห้า ห้า สูตรฝั่งนี้ก็มีห้า สอง เก้านะครับ แอดว่าห้าน่าจะเด่นสุดแล้วครับในวันนี้นะครับ กับเลขแปดนะครับห้า แปด น่าจะพอได้นะครับวันนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ สถิติของเลขกลุ่มนี้มาด้วยกันไหม อ่าก็มีมีมีวันนี้นะครับสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดมีนาเนี่ยแปดศูนย์นะครับมีมาแปดศูนย์นะครับก็ยัง มาด้วยกันได้อยู่นะครับถึงวันที่ผ่านมา แอดไม่ได้จับเลขห้าให้นะครับมันมาเข้ากลุ่มนี้นะครับ ก็ หลายๆสูตรให้ดูนะครับนะสถิติเอาที่ท่านชอบแล้วก็ ไปตรงเลขเด่นกับหลายๆอาจารย์ก็ลองดูนะครับว่าจะเดินต่อไหมนะครับ เรามาจับคู่กันเลยนะครับวันที่สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับนะ หวังว่าจะโชคดีนะครับก่อนที่รัฐบาลไทยจะออกนะครับ ลาวพัฒนาที่สามสิบเอ็ดมีนาคม หกสิบแปดนะครับ แอดในคู่ศูนย์ สาม แปดนะครับ กับห้า เจ็ด แปดนะครับ ก็ยังใช้สูตร เดิมสูตรนี้อยู่นะครับนะ คือศูนย์ สาม แปดสูตรนี้นะครับ กับห้า เจ็ด แปดมาใช้สูตรนี้นะครับชนนะครับนะ ลองดูนะครับเพราะว่า ถ้าเอาสถิติมาชนเนี่ยมันเข้ามา งวดนี้นะครับมาเนี่ยครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มีนานะครับนะ มาชนตัวนี้ได้ห้าเก้า มีห้าเก้านะครับ วันที่ยี่สิบหก ได้มาหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหกสองหกเลยนะครับนะ วันที่ยี่สิบแปด ก็มาที่หกแปดนะครับวันนี้ดูลองดูครับจะเดินต่อไหมครับนะ สำหรับสูตรนี้นะครับ ห้า เจ็ด แปดกับแปด ศูนย์ สามนะครับหรือท่านใดที่ชอบ ห้าก็เอาไปรูดดูนะครับ น่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับ ศูนย์ สาม แปดกับห้า เจ็ด แปดนะครับเด่นที่ห้ากับเจ็ดนะครับ จับคู่ทั้งหมดสิบสองชุดนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด แปด ห้า แปด เจ็ดแล้วก็แปด แปดนะครับเบิ้ลวันจันทร์นะครับลองดูนะครับ ก็มีเด่น เลขแปดก็มีเด่นอยู่นะครับนะเด่นห้ากับแปดเนี่ยนะครับ แต่มันไม่ได้เข้าแต้มนะครับสำหรับแต้มงวดนี้นะครับ ให้ไปที่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ชนเข้าแต้มเยอะมากนะครับรอบนี้ทั้งหมด เจ็ดชุดนะครับ ให้เด่นเลขอยู่ สามตัวนี้นะครับห้า ศูนย์แล้วก็เจ็ดนะครับแล้วก็แถม ถ้าท่านอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับแปดนะครับ อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ไม่แน่นะครับ สี่ตัวนะครับลองจับไขว้ดูก็ได้นะครับ สำหรับแอดก็อย่างที่บอกครับว่า ช่วงหลังจับคู่ไม่ค่อยปังนะครับแต่เลขเด่นเรา เดินมา สองอาทิตย์แล้วนะครับยังไม่หลุดนะครับเลขเด่นนะครับเข้า ทุกงวดนะครับ ลองดูสำหรับลาวพัฒนานะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหวังว่าจะเป็นโชคดีของเรานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับมีโชคมีชัยสุขภาพแข็งแรงนะครับนะ เพื่อที่จะต่อสู้กับเดือนใหม่ของเดือนเมษายนนี้นะครับเป็นอาจจะเป็น เดือนที่มี หลายๆหลายๆอย่างนะครับนะ บางท่านอาจจะได้กลับบ้านนะครับแล้วก็มี ช่วงนี้มีพายุฝนนะครับตกลงมาก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ มีเฮงปังทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ